สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องวันที่หนึ่งสิงหาคมหกสิบเจ็ดครับคลิปนี้เป็นเลข วิ่งล่างตัวเดียวเช่นเคยครับพี่น้องเนาะเลขซองของอาจารย์สายบุญวัดป่า งวดว่างหันหลุดครับพี่น้องเนาะครับ อ่าตอนแรกอาจารย์ก็ว่า จิบ่ลงหรอกครับผมแต่ว่าก็มาเชียร์ว่าก็ลองลงให้พี่น้องซี่เบิ่งอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าสามงวดติดที่ผ่านมาเข้ามาตลอดเด้อครับผมครับ พ่อมาขึ้นเวทีงวดว่างหันผันหลุดไปครับ ก็งวดนี้ก็ลองซ่อมเบิ่งก็ได้ครับพี่น้องเนาะลองซ่อมเบิ่งก่อนก็ได้ถ้ามักจังค่อยเอาน้ำเพิ่นเด้อครับผมเลขวิ่งอาจารย์สายบุญวัดป่าครับ เอาก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขวิ่งล่างครับซองละแสนครับผมเก่ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณอาจารย์เด้อครับผม ครับเช่นเคยครับพี่น้องเนาะฝากเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์ในเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับอาจารย์สายบุญวัดป่ากันเลยครับ อาจารย์ครับ เก่ามาเชียร์สวัสดีอาจารย์สายบุญวัดป่าครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
ครับผมอาจารย์มือนี้เป็นมือดีครับผม
ครับ
ครับ
มือ
เอา
มือด้วยนะครับเนาะ
แม่นครับผมมือนี้มือรวยกันครับ
<laughs> ครับครับ
ก็ ก็จิลงอีกครั้งครับอาจารย์ลองเบิ่งอีกสักครั้งดูครับผมเลขซ่องครับเลขวิ่ง
ครับผมเนาะครับสำหรับงวดว่าเงินก็ขอโทษขออภัยนะครับเนาะ
ครับ
เอฟ ซี
ครับ
ครับก็ถือว่าที่ที่ผ่านมากอะเดินดีเนาะก็ลงจอก็ ถือว่าหลุดนะครับเนาะ
ยังว่า <laughs> ครับผม
<laughs> เป็น เดินส่องอะไรบุกลองเบิ่งวันนี้นะครับเนาะ
ครับผม
ครับ
ลองเบิ่งอีกสักงวดเบิ่งครับ
ได้ เลขวิ่งนะครับเลขวิ่งล่าง
วิ่งล่างครับ
ครับ ครับหลักสิบล่างครับวิ่งหนึ่งตัวเดียวครับ
หนึ่งครับผม
ครับครับ
เป็นหลักสิบ
เอ่อวันนี้เพิ่นเพิ่นให้ตัวตัวกันตัวรองมานำอยู่นะครับ
ครับผม
อ่าตัวกันตัวรองเขากับเป็นเลขเก้าครับผมเลขเก้ามาครับ
รองเก้าครับ
ครับผมครับครับ
ครับ ประกบคู่ว่าอาจารย์
อ่าเพิ่นจับคู่มาอยู่อย่างละสองชุดอยู่ครับ
ครับผม
ลองเบิ่งนะครับเนาะ
ครับ
อ่าอ่าหลักหนึ่งก็หนึ่งสี่ครับ
หนึ่งสี่
หนึ่งสี่หนึ่งห้าครับ
หนึ่งห้าครับผม
ครับครับ หลักเก้าก็จะเป็นสี่เก้าครับ
หลักเก่าสี่เก้า
เจ็ดเก้าครับ
เจ็ดเก้า
ครับ
ครับ สี่คู่ เด่นที่หนึ่งก่อนนะครับผม เป็นตัวเน้น
ครับครับอ่าตัวตัววิ่งตัวเน้นเพิ่นจะ วิ่งหนึ่งนะครับเนาะเน้นหนึ่งครับผม
ครับผม ครับ
เนี่ย
ครับ
อย่างวันนี้เลขเพิ่นเดินดีเพิ่นเข่านะครับเนาะ
ครับผม ยืนหลักสิบเด้อครับพี่น้อง แต่ว่าก็กลับน้ำแน่ก็ได้ครับผมกันไว้น้ำครับ
ครับครับ
ที่ว่าก้อนสิลงคลิปนี่อาจารย์ส่งมาให้เบิ้งนี่ครับผมสิบเป็นสิบครับพี่น้องเนาะสิบเป็นสิบครับเข้าตลอด
ครับครับ ครับผม แต่คุยกับอาจารย์ก็ไม่เชื่อหรอกว่าที่ลงให้เพิ่นบ่ <laughs> แต่ก็ว่ากะย่านตัวเลขมันบ่เข้าเนาะครับเนาะแต่ลองเบิ่งครับก็คือที่นำอยู่ดอกผู้เทียผู้เพิ่นเอาไปจับตะเกียงลองเบิ่งแต่มันมันเคยก็สถิติมันก็เดินดีมากนะครับก็เห็นมาอยู่บัดนี้มันก็มันหลุดเหมือนเมื่อกี้
ครับ ครับ พูดถึงกับเป็นสอดคล้องกับเลขที่อาจารย์ฝันอยู่ดีครับผม
ครับมักอยู่ผมมักครับอยู่หนึ่งสี่กับหนึ่งห้าอยู่ครับเด็ก
ครับ อันลองอันเว่าความฝันอีกครั้งให้ฟังในอาจารย์ครับผม ที่ว่าฝันเห็นอันยาครับ
โอ้ปันเห็นในไป
พญานาคนะ
คือจังพญานาคนะครับแต่เห็นเพิ่นอยู่ในถ้ำนี่แหละครับ
ครับ ครับ
เป็นเป็นน้ำเป็นน้ำตกนี่แหละผมฝันแต่แล้วก็เลยเข้าไปในถ้ำไปเห็นก็เลยเข้าไปกราบเพิ่นก็เลยเรื่อยเพิ่นก็เลยเรื่อยเข้าไปในถ้ำล่ะบัดนี้ก็เลยเพิ่นเห็นยางออกมาล่ะเป็นผู้หญิงนะครับประมาณคนก็สิมีอายุหลายอยู่
ครับ
ครับแต่งแต่งชุดคล้ายๆชุดไทยล่ะผมก็บ่ได้ถามเพิ่นได้ว่าเฮ้ขอโชคขอลาภว่าสิขอเลขขอหยังมาเพิ่นก็ว่าวันนี้มีหนึ่งเด้อนะเพิ่นว่าจังซี่นะครับเนาะ
อืม
ครับผมก็เลยว่าในใจผมก็เลยว่าหนึ่งอิหยังเนาะเพิ่นก็ว่าเพิ่นก็ว่าน้องหนึ่งสี่ว่าครับ
ครับ
ครับแต่มาตรงกับเลขครูบาความพอดีอยู่ครับเพิ่นให้มา
ครับผม
เลขครูบาผมลองเบิ่งนะครับเนาะ
เนี่ยครับผมลองเบิ่งครับพี่น้องเลขส้นกัน
เพื่อเพิ่นมาให้เจียเพิ่นมาให้โชคให้ลาภมาหยังครับ
ครับ เพราะว่าอาจารย์เพิ่นก็เอาเลขคู่บาไปเสี่ยงนำครับผมมื้อนั้น ครับ
ครับครับ
นี่แหละครับเอาลองเบิ่งเด้อครับผมเพื่อเป็นโชคเป็นลาภ
วันนี้ก็อันบัตรเลขหลักสิบว่างเบิ่งนะครับเนาะมันเดินเดินดีเยอะสิบบนนะอาจารย์
หลักสิบบน
ครับเอาติดติดไปนะฮะเทียเอ่อฮะเทียมันเดินดีนะฮะเทียมันไหนก็เลยมาเอามาประกบกันลองเบิ่ง
ครับผม
สิบบนมีศูนย์สี่ห้าเก้าครับ
ศูนย์สี่ห้าเก้า
ครับครับครับ
หลักสิบบน สูตรนี้เฮ็ดเฮ็ดโดนไปอาจารย์
เฮ็ดแต่โดนแล้วครับแต่ว่าเห็นบ่ค่อยได้เอามาใส่เทียมันมันมีตั้งแต่เอาชุดเสือนอนจีนมาตอนนั้นมันเข้าดีนะครับก็เลย
เขาวิ่นกันว่าอาจารย์
แต่วิ่นเลยครับงวดงวดเมื่อกี้ก็หลักสิบหลักสิบก็เข้าสามอยู่ หลักสิบบนกับเขาสามหกอยู่นะครับ
มันไม่ มีสามกับหกวะอาจารย์แน่นอน
ครับครับ
อืม
งวดงวดที่แล้วนะมีหลักหลักสิบไปสามอยู่ครับ
ครับหมายถึงว่ามันจะเป็นสี่เก้าห้าสี่ไอ้ ห้าเก้าของสี่บ่ครับ
อ๋อ คือคือคือ คือมาน้ำกันบ่ครับ
แม่นแม่นเคยเคยมีบ่สิเด้
มาน้ำกันได้เลยครับเลขสี่ตัวนี่คือว่า
อืม
แต่มาน้ำกันคือกันกับสูตรไอ้เสือนอนกินนะครับเคยมาน้ำกันด้วยกัน
ครับผม
ครับครับ
ครับเพราะว่าบางเสี้ยนเพิ่นก็ว่า สิบ่มานำกันจังซี่นะครับโอ้นี่มานำกันได้
อ๋อ
ครับ
มาได้ครับคือคือสูตรงวดศูนย์สามกับมาน้ำกันอยู่
ครับผม
กับเก้าสามที่ที่สูตรนั้นกับมาน้ำกัน ครับผม
อันนี้บนอย่างเดียวเนาะอาจารย์เนาะ
ครับวันนี้คือคือหลักสิบบนครับลองลองเบิ่งนะครับเนาะซ่อมเบิ่งไว้ก่อนก็ได้
ครับ ซ่อมเบิ่ง ถ้าเดินดีก็ได้เอามาใส่ครับผมครับสิได้มาเป็นประโยชน์มาประกบคู่ครับเดี๋ยวไปให้น้ำเชื่อก็ได้ครับ
ครับแมนแมน ครับ
ศูนย์สี่ห้าเก้า
ครับครับครับ
นี่ครับพี่น้องงวดนี้แถมเด้อครับผมแต่ว่าเลขล่างก็คือวิ่งหนึ่งล่างหลักสิบ ครับ
ครับ
เอาเก่ามาเชียร์ก็ สิรบกวนอาจารย์สำนีเด้อครับผม ครับ ขอขอบพระคุณอาจารย์ครับผมแล้วก็ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีพร้อมครับที่เมตตาแนวทาง
ครับครับ
เลข
ครับ
วิ่งเลขซองมาให้ครับผม
ครับ
ครับอาจารย์
ก็ได้จะ ให้ถูกยกสองนะครับว่างวดนี้เนาะเรื่อยๆครับเพราะว่าสิเป็นเลขอาจารย์ใดที่เพิ่นให้เนาะครับเนาะก็ให้เพิ่น
ครับผม ครับ
ให้ เอฟ ซี เพิ่นติดตามให้เพิ่น มีโชคมีลาภมีเงินใส่ได้ทำบุญร่วมกันเนาะครับเนาะ
ครับผม
ครับครับครับ
เอาครับผมครับสำหรับคลิปนี้ก็จะรบกวนอาจารย์ส่ำนี้สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับครับพี่น้องครับผมครับเป็นเลขซ่องเด้อครับพี่น้องเลขซ่องครับพร้อมกับอ่า เลขหลักสิบบนพร้อมครับผม ครับเลขซ่องงวดนี้ครับพี่น้องเนาะ ผู้ใหญ่ใจดีให้มาก็คือหนึ่งครับผม เป็นหลักสิบ เด่นหนึ่งรองเก้าด้วยครับผมรองเก้า สองตัวล่าง หนึ่งสี่หนึ่งห้า สี่เก้าและเจ็ดเก้าครับผม ครับหนึ่งสี่หนึ่งห้า สี่เก้าและเจ็ดเก้า ครับ แล้วก็อาจารย์เพิ่นกะ เราความฝันให้พร้อมครับผมจริงๆเลยความฝันกะ ได้คุยกันอยู่คลิปก้อนหน้านี้ครับพี่น้องเนาะเลขปูคู่บาครับผมครับคือหนึ่งสี่ครับพี่น้องเลขความฝันเพิ่นหนึ่งสี่ครับเพิ่นฝันเห็น พญานาคครับผมแล้วก็เป็นผู้ยิ่งนำครับมีอายุ เพิ่นว่าเลขงวดนี้มีหนึ่งครับพี่น้องเนาะตามที่อาจารย์เว้าเด้อครับผมนี่ครับเพิ่นก็ว่าหนึ่งสี่ แล้วก็ แถมครับพี่น้องเนาะหลักสิบบนครับผม สูตรนี้เดินดีกอดคอกันมาก็มีครับผม กับหลักสิบบนอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับล่างครับผม เอาไปลองเมืองก้อนครับพี่น้อง ศูนย์สี่ห้าเก้าครับผมงวดนี้เป็นหลักสิบบนเด้อครับผม ครับ เอาท้ายคลิปนี้ก็มาเชียร์กับขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีครับพี่น้องเนาะหนึ่งสิงหาคมหกสิบเจ็ดสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ